สวัสดีค่ะทุกคน มาอีกแล้ววันนี้ เรามาเก็บเห็ดดำอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศอึมครึมอีกแล้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีเวลานิดหน่อย เอาถังมา2ใบนะคะทุกคน ดูซิว่าเราจะเก็บได้เต็มถังไหม มากับแฟนนะคะ เอาทางไหน <laughs> วันนี้บังคับให้ใส่เสื้อกั๊กนะคะ โอเค อย่าลีลา ไปเก็บเห็ดกัน ป่าเดิมที่เก่านะคะทุกคน รีบอีกแล้วแหละ ยังไงก็รีบอยู่แล้ว ปลอดภัยไว้ก่อนนะทุกคนจ๋า วันนี้วันหยุดด้วย แต่เราก็ไม่ได้มี เรียกว่าอะไร เราก็ไม่ได้เห็นเขาติดป้ายติดอะไรหรอกนะ แต่เราก็มาป่าเก่าป่าเดิมแหละ รีบเก็บรีบกลับ มาเก็บที่เดิมนะ ที่เดิมที่2วันที่แล้วนั่นแหละ เก็บไปตั้งหลายรอบแล้วก็ยังเยอะอยู่นะตรงเนี้ย เยอะมาก ปีที่แล้วมาใหม่ ปีที่แล้ว ปีหน้ามาใหม่ จำที่ไว้สลัดก็ไม่ออก ทางนี้ดอกใหญ่แต่ว่าขึ้นห่างๆ ไม่ได้ขึ้นเป็นกลุ่ม เดี๋ยวเราไปตรงที่ขึ้นเป็นกลุ่มดีกว่า ได้เยอะไวดี แฟนบอกว่ามันมีอยู่ตรงแถวนี้ แต่ว่ามันมีนิดๆหน่อยๆ เราก็เลยไม่ได้ไปเก็บนะคะ เราวันนี้ได้เก็บที่สว่างสว่างนิดนึง มีเวลาเก็บ เราก็จะรีบเอานะคะ ว่าจะไปที่เก่าเห็นตรงนี้อีก โอ้ย ทุกคน I see over there นู่น A lot. นี่ทุกคนดู ขาเหลืองๆดอกใหญ่ๆสวย เดี๋ยวเอาไปตาก โอ้ อันนี้มันแก่แล้ว
Kom. Come on.
You can sit somewhere there. Not so much dirty. เปียก พรุ่งนี้ฝนจะถล่มนะคะทุกคน ก็เลยวันนี้มาเก็บก่อน พยากรณ์ออกมาประกาศแล้วว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกหนัก ก็เลย ทีแรกว่าจะมาพรุ่งนี้นะทุกคน แฟนมีเวลาเยอะพรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้เขาขึงผ้าใบคุมรถไง คุมรถบ้าน เพราะว่าไม่ได้เอารถบ้านออกเที่ยวแล้ว หมดฤดูกาล แฟนเซฟวันหยุดไว้กลับไทยไง ก็เลยไม่ได้เอารถออกเที่ยว What? หมากระโดด ตื่นหมด อันหมามันเห็นกระต่ายพี่น้อง มันเลยกระโดด มันสิแล่น มันสิไล่ขับเขานะ กระต่ายกันยังตัวใหญ่กว่าเธอ โคโค่เอ้ย <laughs> กระต่ายยังตัวใหญ่กว่าอีกนะโคโค่ ยังจะไปวิ่งไล่ขับเขา พุ้นล่ะพี่น้อง โอ้ย ว่าสิบ่ส่องกะจังใด พูน ไกลๆพูนล่ะ เอ้า เห็นบ่ พูน ว่าสิบ่ส่องก็ได้ เอ้ พู้นล่ะ พู้นไปพู้น เห็นบ่พี่น้อง ขึ้นเป็นแถวเป็นแนวพู้นล่ะ แม่นเบิดทุกหม่อง พู้น เรียงรายไปพู้น แต่มันเป็นสีน้ำตาลจ้ะ พู้นล่ะ กองเอเล่เลยพี่น้อง พู้น อ้อมต้นไม้ไป เนินนู่น แม่นเบิดเด้นั่น เนาะ เก็บก่อนเด้อ รำคาญเสื้อไหมพี่น้อง โอ้ย บ่ใส่ก็บ่ได้ สลัดบ่ออก ข้างคูถัง ล่ะ มีเวลาก็ไม่อยู่นานนะคะทุกคน อยู่แช่ทั้งวันไม่ได้เด้อ วันนี้ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงก็เอาละ ลองดูว่า โอ้โห ถ่ายรูปจ้ะ ไม่ได้หรอก ตรงนี้ไม่ต้องตัดแต่งเลยเนาะ คือขึ้นปกได้เลย อุ๊บ โอ้ ต้นมันสั้นๆ ดีนะที่มันโตแล้ว ก็เลยพอเก็บได้ ฟ้าวมาหยุมไป เมือเฮือน หยุมเอา หยุมเอา เมือเฮือนเลย ฟีลแบบเฮามาลักของเขานี่นะ <laughs> ฟีลคือมาลักเก็บอัน อิหยังเกาะ บักม่วง มาลักเอาตึกปลาเพิ่นจั่งซี้ เหมือนเรามาขโมยของเขาเลย รีบไป รีบเก็บแบบระแวงแล้วก็รีบไป รีบกลับ ใช่เลย ยาวเลย ไม่หยุดนะ ไม่หยุดคลิป เก็บยาวไปเลย สั่นจักหน่อยเด้อ เก็บแบบนี้มันถึงไว ถ้าถามว่าสอด เอานิ้วเข้าไปสอดอย่างเงี้ย แล้วก็ดึงขึ้นน่ะ ได้ไหม ได้ แต่ว่ามันจะได้ทีละหน่อย เห็นไหม ได้ทีละหน่อย แล้วเวลาที่เกิดเป็นปุ้มแบบเนี้ย มันก็สอดไม่ได้ทุกคน เห็นไหม เวลาดึงขึ้นมา เนี่ย เห็นไหม มันจะขาด เห็นไหมทุกคน ที่ไม่เก็บแบบว่าเอามือสอดใต้ดอก เพราะอะไร นี่ ถ้าเราขยุมเอาแบบเนี้ย มันจะได้ทั้งหมด เห็ดมันก็จะไม่เสียหาย เพราะว่าถ้าเราเก็บไวไง ถ้าถามว่าสอดใต้ดอกได้ไหม ได้ ก็ต้องแบบนี้ เนี่ย ดึงเอาทีละดอก เนี่ย แต่เราต้องทำเวลาไงทุกคนจ๋า ขอบคุณที่แนะนำเด้อ แต่มันไม่ได้จริงๆ มันช้า เนี่ย ได้หมด เห็นไหม ไม่มีเสียหาย เบ้อเร่อเลย เก็บบึดเดียวเคิ่งคุแล้วเด้ ไวแท้ เดี๋ยว ใส่ละทางนี้ โอ้ นี่ดิ สีเดียวกันกับใบไม้เลยพี่น้อง มองยากยาก ฮอดบ่เก็บเอาพี่น้อง อันเห็ดเหลือง อื้อหือ งั้นไปพี่น้องเอ้ย เต็มเลย จำไว้เด้อ ปีหน้า เขาล่าสัตว์ก็มาเก็บอยู่นี่ ดอกใหญ่ๆ งามงามเด้เนาะ พุ้น เห็ดเหลืองพี่น้อง เบิ่งแหน่ ว่าสิบ่เอา บ่เอา มันมีแหม พุ้นน่ะ อยู่นี่ก็มีนี่ เก็บเอาก่อน <laughs> ว่าสิบ่เอา มันหลาย เอาโลด มันงาม เก็บไปโลด Mama not believe I can find the kantarell. And then she say, "Huh? You find now?" I say, "Yes."
I told her many years that you find so.
She think I pick only trat.
I told her long time ago.
มีฮอดเห็ดเหลือง เฮาจำหม่องไว้เด้อ จำหม่องไว้เด้อ ซอยกันเด้อ ปีหน้าบอกข่อยแหน่เด้อ ผู้ใดจำได้ อืด อืดใต้ไม้ อืด ป๊าด ทุกคน พุ้น กองเอาเยาะเลย เหลืองพุ้นน่ะ เออ เอา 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 มีหม่องใหม่ให้เก็บเห็ดแล้ว ปีหน้าฟ้าวออกเร็วๆ เด้อ ให้ข่อยได้ไปตลาดนัดแหน่ พุ้นล่ะ You can come here. พุ้น กอง พุ้นล่ะพี่น้อง เจอเห็ดเหลืองก็หลายพี่น้อง แต่ว่าเห็ดดำนะ กองพะเนินเป็นกองหินกองดินเลยล่ะพี่น้อง ข่อยเจอ เดี๋ยวเด้อ อันนี้บ่ได้ เน่าละ ได้บ่ ได้ บ่เปียกบ่ชื้นปานใด เดี๋ยวเด้อ เก็บนำนี่ก่อน เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่ง อันกองเห็ดนั่นแหม กองเห็ดดำ โอ้ย มันเปื่อย อันนี้ก็ได้ นี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ พู้น เด้อ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ ยาวเป็นกองไปเลยเด้ บ่แม่นดอกน้อยเด้ ดอกใหญ่ ขาใหญ่บักใหญ่ งามงามเด้พี่น้อง เห็นบ่นี่ พู้นไปพู้น กอง นี่อยู่ข้างๆ กันเลยพี่น้อง เก็บแถวนี้ได้อีกทางหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่พู้น ปื๊ด เห็นบ่ เป็นหมู่บ้านเลยพู้น ลงไปพู้น แม่นเบิด พู้น เดี๋ยวเด้อ พี่ นี่นะ นี่แม่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย พู้น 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 โอ้ย อยู่หม่องใดก็มี พู้น อ้อมโพนเลยพี่น้อง พู้น พู้น เห็นบ่ อ้อมโพนอีหลี พู้น แม่นเบิด บ่ได้หยุดวิดีโอเด้นี่พี่น้อง เบิ่งไง อ้อมโพน พู้น เอเล่อาล่าเลย เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิได้อีก สิเต็มคุแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวกะสิเมก สิเมกว่าซั่น เดี๋ยวกะสิเฮ็ดอีกคลิปนึงอยู่ อันนี้ก็ 20 นาทีได้มั้ง 20 กว่านาทีนี่ล่ะ เอาถังมาอีกอันนึงอยู่จ้ะ เดี๋ยวก็สิเต็มนี่แล้วก็เก็บอีกคลิปนึงจ้ะ สิได้มีคลิปเบิ่งซุมื้อเนาะ มา เว้ย หยุมเอาเลย เกิดเป็นปุ่มก็หยุมเอาโลด จั่งไว้ สิได้บ่ซ่า ว่า โอ้ย คาแต่ส่องให้เบิ่งอยู่หั่น อยากให้เบิ่งหั่นล่ะ เต็มแล้วพี่น้อง มาต่อกัน <laughs> หมวกเมือกก็บ่ใส่เลย หัวหยองเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมา ตามมาคลิปสองเด้อจ้า ถังที่สอง อันนี้ได้เต็มถังแล้วพี่น้อง นี่ ให้พระเอกนั่งเฝ้าอยู่นี่แหละ ข่อยก็สิเก็บอยู่นี่ แถวเห็นบ่ เต็มอยู่ปูน ไปปูน มา ตามมาเด้อ คลิปสองจ้าพี่น้อง